สวัสดีครับ ผมชื่อข้าวนะครับ จบจากโรงเรียน Springdale Preparatory School ที่ประเทศอเมริกาครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การสอบติดคณะ pgs จุฬานะครับว่าผมเริ่มต้นเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็ประสบการณ์ในการสัมภาษณ์เป็นยังไงนะครับ ต้องย้อนกลับไปตอนม .หก ก่อนนะครับ ตอนนั้นผมอยู่ที่อเมริกา แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าผมอยากเรียนคณะอะไร แต่ด้วยความที่ว่าพื้นฐานก็มีความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเมือง แล้วก็ชอบเกี่ยวกับข่าวสารรอบโลกอยู่แล้ว ก็เลยไปปรึกษาพ่อครับ แล้วพ่อก็บอกว่าแบบว่าลองรัฐศาสตร์ไหม ทำให้ผมก็ไปหาข้อมูลต่อ แล้วก็ได้พบว่าจริงๆแล้วก็น่าสนใจเหมือนกัน จนมาเจอกับ pgs ครับ ก็เลยเลือกคณะนี้ครับ หลังจากพอผมรู้แล้วนะครับว่าผมจะเข้าคณะอะไร ผมก็เริ่มเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของคณะครับว่าต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง จากนั้นก็ไปไล่สอบเก็บให้ครบครับ ซึ่งผมเลือกสอบเป็น แซท กับ ไอ เอลท์ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็รอบสอบค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมขอแนะนำว่าถ้าเราตัดสินใจว่าจะเข้าอินเตอร์อยู่แล้ว ก็รีบไปสอบคะแนนนี้เก็บไว้ตั้งแต่ม .ห้า เลยครับ เพราะว่ามันเก็บไว้ได้ถึง สอง ปี จะได้ไม่ต้องมารีบสอบตอนท้ายๆรอบเหมือนผมครับ หลังจากพอเก็บคะแนนภาษาอังกฤษครบแล้วนะครับ ก็ไปสู่ขั้นต่อไป ซึ่งก็คือขั้นตอนการเตรียมการสัมภาษณ์ครับ ซึ่งตอนแรกผมก็กังวลมากๆ เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมรู้ตัวช้าว่าอยากเรียนรัฐศาสตร์ทำให้ base พื้นฐานของความรู้ทางรัฐศาสตร์ไม่ได้แน่นมาก ทำให้ผมกังวลว่ามีโอกาสที่จะไม่ติดสูงครับ หลังจากนั้นผมเลยเริ่มไปหาที่เรียนติวสัมภาษณ์ครับ แล้วก็มาเจอกับ TUTORRUS จากการที่พี่ผมก็ไปลงคอร์ส interview ของอีกคณะหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วพี่ก็แนะนำมาอีกที ผมก็เลย search เข้าไปในเว็บไซต์ของ TUTORRUS ครับ แล้วก็ได้รู้ว่า TUTORRUS มีประสบการณ์ในการสอนเกี่ยวกับพวกคณะทางรัฐศาสตร์ค่อนข้างเยอะ ทำให้ผมมั่นใจว่าเรียนกับที่นี่แล้วโอกาสติดสูงครับ หลังจากที่ผมได้เรียนกับ TUTORRUS นะครับ ผมก็มั่นใจมากๆว่าโอกาสติดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าบรรยากาศในคลาสเป็นกันเองมากๆ และพี่แนทก็จะคอยให้คำถามเรามา แล้วก็discuss กันในคลาส หลังจากนั้นพอเราตอบไปพี่แนทก็จะให้feedback กลับมาทันทีทำให้เราได้นำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองครับ และพี่แนทยังสรุป vocab เกี่ยวกับทางรัฐศาสตร์ให้เยอะมากๆ ซึ่งผมมองว่ามันสำคัญมากครับ เพราะว่าเวลาสอบจริง vocab พวกนี้สามารถ boost คะแนนเราได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็พี่แนทยังคอยสอนวิธีการวิเคราะห์ข่าวครับทำให้เวลาในห้องสอบพอเราได้รับข่าวมาปุ๊บ แล้วก็วิเคราะห์ไปเป็น step step แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆตอบไปทำให้คำตอบของเราแน่นขึ้น แล้วก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นด้วยครับ แล้วก็ยังมีไฟล์สรุปข่าวเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่ผ่านมาที่มีโอกาสออกในข้อสอบให้เราไปอ่านเพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นครับ เพื่อเผื่อในข้อสอบเราเจอเราจะได้ทำได้ เราจะได้ตอบได้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเหตุการณ์พวกหัวข้อที่มันสำคัญสำคัญที่เป็นประเด็นตอนนี้ พี่แนทก็เอามาอธิบายเจาะลึกในคลาสอีกทีทำให้เราเข้าใจแบบเจาะลึกถ่องแท้จริง ๆ เลยครับ นอกจากนี้ยังมีการ mock interview ก่อนสอบให้อีกหนึ่งรอบครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เพราะว่าทำให้ เราได้เหมือนลองลงสนามจริงๆก่อน เวลาเราไปสอบจริงเราจะได้ไม่ตื่นตระหนก แล้วก็จะได้มีความพร้อมแล้ว ซึ่งผมคิดว่าคำถามที่พี่แนทถามผมตอนที่ผม mock ยังรู้สึกว่ายังน่ากลัวกว่าตอนที่เจอจริงเลยครับ นอกจากนี้พี่แนทยังคอยอัปเดตข่าวสารให้เรื่อยๆ จนถึงคืนก่อนสอบเลยครับ คืนก่อนสอบพี่แนทยังโทรมาหาผมเพื่ออัปเดตข่าวสารล่าสุดสุดท้ายให้ฟัง แล้วก็ยังโทรมาเตือนเกี่ยวกับพวกเรื่องที่ว่าแบบเวลาเราเข้าไปแล้วว่าเราอย่าลืมนะ เราอย่าตื่นตระหนกนะ ซึ่งช่วยผมได้เยอะจริงๆเลยครับ แล้วก็มาถึงวันสอบจริงนะครับ ซึ่งช่วงแรกผมก็กังวลมาก เพราะว่ามันคือวันชี้เป็นชี้ตายว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ แต่ว่าผมก็ยังมีความมั่นใจอยู่ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมเตรียมตัวมาเต็มที่แล้ว ผมจึงพยายามรวบรวมสตินะครับ พอถึงเวลาเขาเรียกเข้าซูมปุ๊บ ผมก็รู้สึกเคว้งนิดนึง เพราะว่ามันเป็นการสอบซูมทำให้เราอยู่คนเดียวนะครับ ซึ่งการสอบจะแบ่งเป็นประมาณสอง part ครับ part แรกก็เหมือนจะเป็นให้เราแนะนำตัวคร่าวๆ ซึ่ง part นี้จะไม่มีการนำมาคิดอะไรกับคะแนนนะครับ ส่วน part สองก็เหมือนเป็น part แบบ part หลักๆเลยครับ เขาจะถามคำถามเรามาเป็นจำนวนสองข้อ แต่จะถามมาทีละข้อนะครับ ให้เราตอบหนึ่งข้อก่อน แล้วเขาถึงจะถามข้อที่สองมา เขาจะให้เวลาเราประมาณสิบนาที ทั้งหมดให้เราไปบริหารเวลาเอาเองนะครับ ซึ่งเวลาที่เราบริหารเองเราต้องบริหารให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเราพูดจบก่อนเกินเวลาเยอะเกินไปโอกาสติดก็ค่อนข้างน้อย แล้วเราก็ไม่สามารถพูดเกินเวลาได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้นำปากกากับกระดาษเข้าไปนะครับ เพื่อไปจดคำถามที่เขาถาม แล้วก็ list ว่าเราจะพูดอะไรบ้าง แล้วก็ list พวก vocab สำคัญเอาไว้ เวลาเราเห็นเราจะได้นึกได้ แล้วก็พูดใส่ไปเพื่อ boost คะแนนนะครับ ซึ่งในห้องซูมก็จะมีอาจารย์ชาวไทยหนึ่งท่าน แล้วก็ชาวต่างชาติหนึ่งท่าน ซึ่งคนที่ถามคำถามหลักๆ ที่ผมเจอก็จะเป็นชาวต่างชาติครับ พอเขาถามมาปุ๊บ ผมก็นั่งเขียนไล่ list ไปเลยว่าผมจะพูดอะไร หลังจากนั้นผมก็พูดพูด ซึ่งผมก็ตื่นเต้นจนเร่งพูดเกินไปจนสุดท้ายจบเวลาไปก่อนประมาณสองนาทีทำให้พอสอบเสร็จผมก็ค่อนข้างกังวลนิดนึง แต่ผมก็รู้สึกว่ายังไงเราก็ทำเต็มที่แล้วทำตามที่พี่แนทสอนมาหมดแล้วครับ ก็เลยมั่นใจ แล้วก็ปล่อยจอยไปเรื่อยๆเลยครับ จนกระทั่งถึงวันที่ประกาศผล และสุดท้ายผลก็ออกมาว่าผมสอบติดครับ ซึ่งผมดีใจมากๆ เพราะว่าผมก็เตรียมตัวมาเป็นเวลาหลายเดือน อดหลับอดนอนนั่งอ่านหนังสือนั่งติวนะครับ แล้วสุดท้ายก็ได้เรียนในคณะที่ตัวเองอยากเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่าคนที่กำลังจะเข้าคณะนี้หรือคณะไหนก็แล้วแต่นะครับ ว่าถ้าเรารู้ตัวแล้ว เราก็ต้องรีบอ่านหนังสือรีบติวรีบหาที่ติวพิเศษเลยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นมากๆ มันสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าอย่ามาติวช้าเหมือนผม เพราะว่าไม่งั้นมันจะกดดันเกินไปนะครับ แล้วสุดท้ายก็ขอฝาก TUTORRUS เอาไว้ด้วยนะครับ